สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ baokileng ก็ถือโอกาส พาพี่ๆน้องๆนะครับมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ นั่นก็คือถนนเยาวราชนะครับ เป็นถนนที่ว่าคนเดินหนาแน่นนะครับ ขึ้นชื่อลือซ่าขึ้นชื่อลือเสียงแบบว่า Street Food Thailand หรือว่าอาหารริมฟุตบาทที่ร้านเล็กๆแต่อร่อยนะครับ มากำลังสิ พาพี่น้องอัปเดตนะครับ ขณะนี้นะครับพี่น้องเวลา1 ทุ่มนะครับก็เห็นนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับส่วนใหญ่นะครับพี่น้อง กินอาหารริมฟุตบาทนี่ก็ชาวต่างชาติหลายนะครับแต่ละโต๊ะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ว่าสวยงามมากๆนะครับ เป็นจุด ที่ว่านักท่องเที่ยวชอบนะครับพี่น้อง ก็เป็นสถานที่ที่ทุกคนมาเมืองไทยแล้วต้องมาเดินเยาวราชหรือว่ามาเดินกิน อาหารบน Street Food Thailand ให้ได้นะครับจุดนี้ โอ้ยกลางคืนนะครับพี่น้องก็เห็นว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับพี่น้องบ่แม่นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ ดูโล่งๆหน่อยนะครับ แต่ก็สำหรับbaokilengนี่ว่าเยอะแล้วเด้อสำนี้ก็ครับพี่น้องกำลังเริ่มมานะครับเต็มทุกโต๊ะ ตรงนี้ ก็มีนะครับพี่น้องเจ้าหน้าที่นะครับที่ว่า มาโบกรถให้นักท่องเที่ยวข้ามถนนนะครับตรงนี้ทุกคืนทุกคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านปลาหมึกย่างครับพี่น้องถ้าดึกมานี่ รับรองร้านนี้นะครับ เต็มนะครับbaokilengมาแตะเก่าเต็มนะครับร้านนี้ แต่วันนี้นะครับนักท่องเที่ยวกำลังทยอยมานะครับเพราะว่าทุ่มหนึ่งตอนนี้ เบิ่งครับชาวฝรั่ง สถานที่แห่งนี้นะครับเปรียบเสมือนครัวของชาวโลกก็ว่าได้นะครับพี่น้อง หลายชนชาติหลายชนเผ่าหลายสัญชาติมากๆนะครับ ที่ว่ามากินข้าวแลงตรงนี้นะครับหรือว่า รับประทานอาหารตอนช่วงเย็นๆนะครับ ที่เป็นถนนเยาวราชนะครับพี่น้อง คือเพิ่นชอบมากๆเลยสถานที่แห่งนี้ ก็เห็นว่านะครับพี่น้องป้ายที่ว่าเพิ่นกั้นไว้นะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็รื้อออกไปนำแล้ว ตรงนี้นะครับรื้อออกไปเป็นถนนแล้วนะครับ หรือว่ามันยังบ่ดึกแล้วเพิ่นยังบ่ทันกั้นบ่นะครับbaokilengก็บ่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ก็เต็มด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ขยับทยอยเข้ามาข้างในแล้วนะครับก็เห็น เริ่มมีสีสันขึ้นนะครับอ๋อพี่น้องเพิ่นเพิ่งเริ่มขายนะครับบางคนก็เพิ่งเริ่มเอามาขาย ร้านแต่ละร้านก็เต็มเลยนะครับ ไฟเรืองแสงสดใสนะครับพี่น้องเบิ่ง กลางคืนเมืองไทยสวยเทียบเมืองนอกเลยแบบนี้ เทียบประเทศที่เจริญแล้วนะครับพัฒนาแล้วอย่าง ญี่ปุ่นเกาหลีจังซี่ครับโอ้ ปังไม่แผ่วของจริงครับพี่น้องเมืองเยาวราช เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เวลานักท่องเที่ยวเพิ่งกลับจากท่องล่องเรือนะครับก็สิขึ้นท่าเรือนี่นะครับพี่น้องเบิ่ง หลายคนนะครับ
สั่งได้นะครับ
เต็มร้านเลย
หมึกย่างครับพี่สั่งหน้านี้ได้นะครับ
ชาวต่างชาติก็เต็ม
กระดองได้ไวหมึกไข่ได้ไวนะพี่สั่งหน้านี้ได้นะครับกระดองหมึกไข่สั่งได้นะครับพี่
ยามมื้อแลงมาแล้วเดินแทบไม่ได้แล้วครับ เยอะมากๆว้าว ตรงนั้นนะครับพี่น้อง ร้านปลาหมึกย่างนะครับ ตรงนั้นถือว่าแน่นทุกคืนนะครับพี่น้องเพิ่นก็ติดป้ายไว้ระวังคนล้วงกระเป๋านะครับ เพราะว่าตรงนั้นนะครับคนมันแออัดกันนะครับ เพิ่งขยับทยอยกันมานะครับพี่น้อง สำหรับเยาวราชวันนี้ โอ้ ส่วนใหญ่ก็ต่างชาตินะครับพี่น้องหลายนะครับแต่ว่าวันนี้ ตรงถนนเส้นนี้ดูโล่งๆนะครับ ตรงนี้นะครับพี่น้อง ร้านขายราชนีผลไม้ไทยนะครับ ทุเรียน
ครับจะเอาแห้งก็โลละ400 บาท
ชาวต่างชาติยืนอึ้งนะครับ ใจจดใจจ่อนะครับอยากลองทุเรียนไทย
เรานั่งเมื่อกี้สถานีเราไม่
ตรงถนนนะครับที่จะเดินมาจากเอ็ม วัดมังกรก็เริ่มทยอยกันมาหลายแล้วนะครับ กำลังหลั่งไหลหลั่งไหลครับ เขากำลังจะพาพี่น้องเดินไปเรื่อยๆนะครับสถานที่แห่งนี้ วันนี้ก็ถือว่าธรรมดานะครับพี่น้องไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ บางคนก็เห็นแบบนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ baokilengเคยมานะครับแถวนี้เดินไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็ขายของอยู่ทางกินนะครับอยู่ถนนเยาวราชนะครับ นักท่องเที่ยวชอบใจก็คือนะครับเป็นอีกเสน่ห์ของเยาวราชก็ อาหารริมฟุตบาทหรือว่า Street Food ไทยแลนด์นี่แหละครับพี่น้อง เปรียบเสมือนครัวของโลก เบิ่ง โอ้ ร้านนี้คือสิร้านขายดีอาหารอร่อยนะครับพี่น้องคนเต็มนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยหลั่งไหลกันมาแล้วนะครับ ถ้า2 ทุ่มรับรองนะครับพี่น้องเต็ม อันนี้ยังบ่ฮอด2 ทุ่มก็ยังหลายแล้ว โอ้ยหลั่งไหลหลั่งไหลมาแล้ว อ๋อเมื่อกี้นะมันยังบ่หลายนะครับพี่น้องก็คือนะครับยังบ่ถึงเวลานะครับน่าจะ เวลาที่คนมารวมตัวกันเยอะที่สุดน่าจะเป็น2 ทุ่มนะครับ สังเกตได้ทางเข้าครับเบิ่ง
Electronic devices in your bag at the gantry.
ทยอยกันหลั่งไหลมาแล้ว
Bags should be held firmly Close to your body. Do not keep cash and valuables in your backpack. Avoid displaying
baokilheng กาสิพาพี่น้องเดินสำนี่นะครับพี่น้องถ้า พี่น้องชื่นชอบในคลิปก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้baokilhengนะครับ ไปหาเลาะทั่วตลอด เดินพาเที่ยวสถานที่ต่างๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับ
ไม่แล้วต่อรถยังไงหรือว่าไป
พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้baokilheng มีกำลังใจทำคลิปต่อไปสนับสนุนbaokilhengโดยการกดแชร์ออกไปท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ